โอ้ใช่ใช่ฉันกำลังจะบอกคุณพอดี ฉันจะไม่ได้ไปทานข้าวกับคุณเพราะว่าฉันต้องเข้าไปตรวจโรงงานอ่าฮะแล้วเจอกันนะคะที่รัก ตอนนี้ฉันกำลังยากอยู่ โอเคค่ะ ฮัลโหลคุณสมานคุณไปส่งคุณพ่อที่บริษัทแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นคุณช่วยโงรถกลับมารับฉันที่บ้านหน่อย ฉันมีนัดกับหัวหน้าคิมนะคะ พอดีวันนี้ต้องเข้าไปตรวจโรงงานโอเค งั้นไว้เดี๋ยวฉันครัวเกล็ดปลาเสร็จแล้วฉันโทรหาอีกครั้งนะคะ โอ๊ยรูดขาดเบิดดำ เฮ้ยไม่ได้สักตัวเลยเอดิสัน ไปกันเถอะ คุณไพบูลย์ค่ะเดี๋ยวช่วยพาเอดิสันไปหาหมอด้วยนะคะ พอดีว่าตาเขาตูมอะค่ะ
ครับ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 
เดี๋ยวฉันต้องไปโรงงานก่อน โอเคนะคะ
ครับครับ
Hi หัวหน้าคิม
안녕하세요
안녕하세요 ค่ะ ฉันอันยอนลูกสาวท่านประธานบริษัทอินจันโซฟต้องขอโทษที่มา late เพราะว่าเซบาสเตียนนั้นปวดขี้ระหว่างทางเลยแวะปั๊มหน่อย วันนี้ฉันมาดูโรงงานเตาปฏิกรณ์พลังงานของคุณพ่อค่ะ ฉันขออนุญาตถอดเกิบก่อนนะคะ เดินยากมากเลยอะ โอ้ วัตถุดิบมีคุณภาพมาก ขอบคุณมากที่คุณเลือกใช้ไม้คูนตามที่เรา request ไปสำหรับเตาปฏิกรณ์พลังงานของบริษัทอึนจนซบนั้น เราเลือกใช้รูปแบบพลังงานการฟิวชั่น เชื้อเพลิงที่เราได้นั้นจากไม้คูน ไม้กระเดาและไม้แต้ค่ะ หัวหน้าคิมและทีมวิศวกรกำลังขมักเขม้นกับการทำงาน เดี๋ยวฉันจะไปดูพวกเขาก่อนนะคะ ทีมหัวหน้าวิศวกรของเราคุณชอนโฮกำลังใช้เฟียงในการโบกเป็นชั้นแรกเพื่อกักเก็บความร้อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ซิงค์สังกะสีปิดทับลงไปอีกชั้นหนึ่ง ด่านสุดท้ายเราจะใช้ขี้ตลกแบบเปียกในการโบกทับด้านหน้า เพื่อให้ความร้อนคงขึ้นอีกค่ะ แรงดันกว่า 40,000 บาร์ที่เกิดขึ้นจากการวีของหัวหน้าชอนโฮนั้นทำให้เกิดปฏิกิริยาควนอูดควนอู้อย่างต่อเนื่อง อย่างที่เห็นค่ะ เมื่อเราได้พลังงานปฏิกรณ์มาแล้วนะคะ เราจะบรรจุใส่ถุงกำมะหยี่อย่างดี เพื่อ จัดส่งไปยังโรงงานต่างประเทศค่ะ มาค่ะ ฉันเตรียมค็อกเทลมาให้พวกคุณด้วย เสิร์ฟเลยค่ะ หัวหน้าค่ะชนค่ะเชียร์ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
30 บาทจ้า
นี่ค่ะ
ใส่เข้าไป